เจริญในธรรมจะมีแต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพจะนำปาราชิกข้อที่สี่ห้ามพูดอวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตนมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังสาเหตุที่พระพุทธเจ้าได้บัญญัติปาราชิก ข้อที่สี่ก็เพื่อที่จะให้ไม่ให้ภิกษุไปโกหกต้มตุ๋นหลอกลวงเข้าหากินนั่นเองต้นเหตุก็มีอยู่ว่าชาวบ้านใกล้แม่น้ำวัคคุมุทายากจนเข็นใจมีความแร้นแค้นไม่มีอันจะกินแต่ก็มีภิกษุกลุ่มหนึ่งคิดกันว่า จะให้ตัวเองอยู่ดีกินดีมีความสุขจึงสมคบคิดกันให้พูดถึงคุณวิเศษให้แก่กันและกันเพื่อให้คนเอาของดีๆมาถวายชาวบ้านหลงเชื่อ ก็นำของที่บ้านตัวเองมาถวายทั้งที่บ้านตัวเองนั้นมีความยากจนเข็นใจหลังจากออกพรรษาภิกษุกลุ่มนั้นก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเห็นผิวพรรณภิกษุกลุ่มนั้นผ่องใสจึงถามและก็ได้รับคำ อธิบายจากภิกษุเหล่านั้นว่า ทำอุบายอวดคุณธรรมแก่กันและกัน พระพุทธเจ้าทรงตำหนิว่าการทำอย่างนั้นกิน ไฟ ที่เผาเหล็กแดงๆยังดีเสียฝ่า เพราะว่าจะร้อนเพียงชาตินี้เท่านั้นไม่ตกนรกหมกไหม้ในภพชาติต่อไปนั่นเองแต่การโกหกหลอกลวงจะทำให้ตกนรกในภพชาติอีกต่อไปนานแสนนาน จึงบัญญัติสิกขาบทว่าภิกษุใดกล่าวอวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตนว่ามีจะมีคนเชื่อก็ตามไม่มีคนเชื่อก็ตามเป็นปาราชิกต่อมามีอนุบัญญัติอีกว่ามีพระหลายรูปสำคัญตนว่าได้บรรลุมรรคผลจึงประกาศออกไปภายหลังเกิดความกำหนัดจึงรู้ว่าไม่ได้บรรลุคุณธรรมจึงพาการไปทูลพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ารับสั่งว่าไม่เป็นอาบัติจึงบัญญัติสิกขาบทเพิ่มเติมว่าภิกษุใดกล่าวอวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตนว่ามีจะมีคนเชื่อก็ตามไม่มีคนเชื่อก็ตามเป็นปาราชิกเว้นไว้แต่สำคัญว่าได้บรรลุการอวดมีสองอย่างคือหนึ่งอวดจางๆว่าได้ฌานหรือได้ละสังโยชน์ได้แล้วสอง อวดโดยอ้อมเช่นพูดว่าคนที่บรรลุคุณวิเศษจะเป็นคนสมถะ ห่มผ้าเศร้าหมองถ้าผู้ฟังเข้าใจเป็นธุระใจ ถ้าไม่เข้าใจเป็นทุกกฎ องค์แห่งการอวดอุตริมนุสธรรมมีห้าประการด้วยกันนั่นก็คือหนึ่งอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีจริง สอง อวดเพื่อหวังลาภผลหรือการสรรเสริญเยินยอ สาม อวดว่ามีในตนไม่ใช่ผู้อื่น สี่ ผู้ฟังเป็นมนุษย์ ห้า ผู้ฟังเข้าใจคำที่พูดนั้น ลักษณะไม่ต้องอาบัติในสิกขาบทนี้คือ หนึ่ง ภิกษุที่พูดด้วยเข้าใจว่าตนได้บรรลุคุณวิเศษจริงๆ สอง ภิกษุที่พูดแต่ไม่ประสงค์จะอวดอ้าง ภิกษุที่ไม่เป็นอาบัติในสิกขาบทนี้คือ หนึ่ง ภิกษุบ้า สอง ภิกษุกระสับกระส่ายเพราะมีเวทนากล้า สาม ภิกษุเพ้อ สี่ ภิกษุไม่มีสติ ห้า ภิกษุที่เป็นต้นบัญญัติเรียกว่าอาทิกามิกะ สิกขาบทที่สี่ก็คือปาราชิกอาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รู้วินัยของพระสงฆ์จะได้ประพฤติปฏิบัติในฐานะเป็นพุทธศาสนิกชนสืบต่อไปนั่นเอง เจริญพร